ร้องในครั้งนี้ครับ แต่น้องไมเคิลได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับ เพราะในครั้งนี้นะฮะน้องไมเคิลจะมีการกำกับภาพถึง สอง เพลงด้วยกันในคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็น สอง เพลงไหนรอติดตามแล้วกันครับ แต่ในโอกาสนี้ครับผมขอสัก สี่ ท่านตัวแทนแล้วกันครับ พี่ซันนี่น้องพีคมาดามมดนะฮะแล้วก็คุณเต๋อนะครับ ในการฝากถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยแล้วกันครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ครั้งนี้มาเป็นตัวร้าย
ครับ ครับตัวร้ายครับตัวร้าย
มาเป็นตัวร้าย
ครับผม
ตัวร้ายหน้าตาดีไหมฮะ หล่อเชียร์ โอ้โห เออ ถ้าผมไปอยู่แค่นั้นอย่าสะบัดดีกว่า
อ๋อ ผมไม่ไปเหรอฮะ
เอาไม่ไหวครับพี่
อ๋อนึกว่าไปครับผม
ถ้าเป็นตัวร้ายจริงมันต้องมีเสียงหัวเราะที่แบบอลังการ
ครับผม ครับ
ขอฟังเสียงหัวเราะตัวร้ายหน่อยครับ
เออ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 
ไม่ธรรมดา เท่มาก ฝากถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยแล้วกันครับ
ครับผม ครับผมก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆนะครับผมแค่แบบแค่งานแถลงข่าวยังขนาดนี้ครับผมอยากให้ไปดูฮะมันเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนไม่เคยทำกันเลยฮะแต่ว่ามันต้องดีมากแน่นอนครับเพราะพวกเรามีพรสวรรค์ครับผม
ครับ ครับ ครับผม ไม่ธรรมดา มันมาพร้อมกับพรสวรรค์